อายุน้อยร้อยล้าน The Special สร้างงานสร้างอาชีพ ขอเป็นสื่อกลางให้กับคนที่อยากมีอาชีพที่สอง เพราะสถานการณ์โควิดทำให้เรารู้ว่ายุคนี้อาชีพเดียวไม่เพียงพอ ทุกคนต้องกล้าที่จะลุกขึ้นเปลี่ยนแปลง และก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จ วันนี้คุณน็อตได้รับภารกิจพิเศษในการพาทุกคนมาหาคำตอบ เกี่ยวกับแวดวงของธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจที่หลายๆ คนสงสัยว่าทำแล้วจะประสบความสำเร็จจริงหรือไม่ และคุณก้องมีความเกี่ยวข้องอะไร กับธุรกิจเครือข่ายแพลตฟอร์มออนไลน์อินดีมเทปนี้มีคำตอบครับ
มันก็เหมือนกับทุกธุรกิจนะฮะ มันก็มีคนที่สำเร็จ มันมีคนที่ไม่สำเร็จ
เปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้ แล้วสามารถที่จะสร้างรายได้ได้
อินดีมคือแพลตฟอร์มสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี เจ้าของ โอ ท็อป ลงทุนแค่หลักพันบาท
สวัสดีครับอายุน้อยร้านช่วง The Special Episode นะครับวันนี้ผมมาทำหน้าที่พิธีกร แล้วก็ทำหน้าที่ตัวแทนคนกลางในการสัมภาษณ์ธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับซึ่งหลายๆคนผมเชื่อว่ามีความคิดในแง่ลบกับธุรกิจนี้อยู่นะครับว่าหลอกลวงหรือเปล่าทำแล้วสำเร็จจริงหรือไม่นะครับวันนี้เราจะมีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับคุณก้องครับสวัสดีครับคุณโอมครับวันนี้นะครับต้องขออนุญาตคุณก้องนะครับทำหน้าที่พิธีกรแทนนะครับผมซึ่งคุณก้องเองนะครับเราก็รู้จักกันในนามเจ้าของบริษัทมัชรูมนะครับคุณก้องเองก็มีธุรกิจมากมายหลากหลายเหลือเกินนะครับทำไมถึงมานั่งตำแหน่งประธานของบริษัทอินดีมครับ
ครับพี่โน้ตครับ ก่อนอื่นก็ต้องก็ต้องขอขอโทษนะฮะเพื่อนๆหลายๆคนขอโทษแฟนๆหลายๆคนนะที่อาจทำให้คนหลายคนไม่สบายใจเพราะว่าผมมาทำอินดีมก็ต้องขอบคุณด้วยส่งรูปผมมาให้ดูด้วยว่าจริงๆว่ากล้องถูกแอบอ้างชื่อเอาไปใช้หรือเปล่า
ครับ ครับ อืม
ก็จริงๆก็ต้องขอบอกว่าผมก็ตอนนี้ก็เป็นประธานของบริษัทอินดีมฮะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมสนใจก็ผมรู้สึกว่าธุรกิจนี้มันน่าสนใจเพราะอยู่ในเมืองไทยมาสี่สิบกว่าปีแล้วก็มีคนที่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยประมาณสิบเอ็ดล้านคนแล้วก็
ครับ
active เนี่ยหลายล้านคนจริงๆมีบริษัทนะฮะที่อยู่ในธุรกิจเนี่ยมูลค่า
ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทแล้วมีบริษัทเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ประมาณแค่สี่ร้อยบริษัทเท่านั้นเองผมก็ทำเกี่ยวกับ
ครับ
เอส เอ็ม อี มาเป็นสิบปีก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่อยากทำก็คือว่าอยากให้คนมีหลายๆอาชีพอยากให้มีหลายๆรายได้แล้วก็จุดเริ่มต้นของ
ครับ
อินดีม เนี่ยเราเริ่มต้นว่าเราอยากจะเป็นแพลตฟอร์มที่ดีแพลตฟอร์มหนึ่งในการที่จะรวมของคนที่มีสินค้าหรือคนที่เป็น โอ ท็อป อยากจะมีช่องทางการกระจายสินค้า
ครับ
แล้วก็รวมกับคนที่อยากจะมีรายได้อยากจะมีอาชีพพิเศษมารวมอยู่ที่ อินดีม นี่คือเป้าหมายแล้ววันแรกเนี่ยเราก็เริ่มใช้ดิจิตอลแพลตฟอร์มเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาตั้งแต่วันแรกเลยทุกคนสามารถทำที่ไหนเวลาใดก็ได้ในทุกๆสถานการณ์อันนี้คือสิ่งที่เป้าหมายที่อยากจะให้ อินดีม เนี่ยเป็นแบรนด์ที่คนไทยภูมิใจครับ
บริษัทไหนเหมาะกับคุณบริษัทไหนตรงจริตกับคุณบริษัทไหนจริงใจกับคุณแค่ไหนแค่เปิดใจลองลองรับมันสักนิดหนึ่งนะครับผม
หลายคนอาจจะกังวลใจหลายคนอาจจะไม่สบายใจว่าทำไมพวกเราถึงมาทำธุรกิจเครือข่ายทำไมธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ทำไมธุรกิจ Network Marketing พวกเราไม่ได้ทำแค่นี้ เราทำ อินดีม เพราะเราเชื่อว่าเราจะไปไกลกว่านี้เราจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนไทยเราจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่ต้องการที่จะมีรายได้เสริมรายได้พิเศษและคนที่ต้องการที่จะเปิดโอกาสให้กับชีวิตครับนี่คือสิ่งที่พวกเราจะทำกับ อินดีม ครับ
เพราะเราเชื่อว่าทุกอาชีพล้วนมีคุณค่าในตัวเอง จงภูมิใจในทุกหยาดเหงื่อ ที่ทำเพื่อคนข้างหลัง จงภูมิใจหากธุรกิจนั้นสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวได้ เราหวังว่าอายุน้อยร้อยล้าน อี พี พิเศษนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อธุรกิจเครือข่าย ด้วยใจที่เปิดกว้างมากขึ้น เพราะโอกาสมีอยู่ทุกที่ ขอเพียงคุณมองเห็นและรู้จักที่จะไขว่คว้ามัน อายุน้อยร้อยล้าน The Special ความฝันไม่สามารถเป็นจริงได้ด้วยเวทมนต์ต้องเสียเหงื่อ มุ่งมั่นและทำงานอย่างหนักต่างหาก โคลิน พาวเวล